สบายดีทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเนาะ มื้อนี้เรามาอยู่ที่ห้างของอ่า น้องอ่าโพสีอีกแล้วทุกคน เราจะมาถ่ายคลิปด้วยเพิ่นคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้กับฝนจากตกแน่นะครับเนาะ รถก็หลายเด้อพี่น้องรถเที่ยวไปเที่ยวมามันวันอยู่ นี่คือน้องโพสีเรามาขายกล้วยเก่ากล้วยเพิ่นก็จักหวีมื้อนี้มึงนับก่อน หนึ่ง สองสามสี่ห้า ห้าหวีพี่น้อง ทำเพิ่นเบิ่งเนาะทำตัวจริงเนาะได้จักหวีมื้อนี้
บ่ได้เว้า
ได้กล้วยจักหวีมื้อนี้น้อง
สิบ
สิบหวีบ่สบายดี เอฟ ซี ได้ไหม
สบายดี เอฟ ซี สบายดีทุกคนเลย
สบายดี เอฟ ซี เนาะทางช่องสายลม ขายกล้วยคือเก่าพี่น้องพี่น้องบัดนี้
หยุดไปสามมื้อเนาะพี่น้องแล้วก็มาขายกล้วยฝนตกห่ำ
อืม
บ่ฮู้ว่าสิดีใจหรือเสียใจดี
ขายมื้อแรกของเดือนบ่ มื้อแรกของเดือนฝนตกห่ำซ้ำบ่
มื้อแหละ แม่น
เอ่อ มื้อแรกของเดือนก็ฝนตกห่ำซ้ำนะพี่น้องนะ <coughs> มันสิมาอุดหนุนกล้วยเพิ่นพี่น้องเอา ห้าพัน ครบบ่ให้ฮอดบ่ ห้าพัน ไอ้สิเอาอุดหนุนนี่
บ่ขาย
บ่ขายเป็นหยังเป็นหยังคือบ่ขาย
บ่ขาย
ทำไม
ไม่ขาย
ทำไมจ๊ะ นี่พี่น้องนี่ป้า สวยเหมือนเดิม ตื่นสวยเหมือนเดิมหมดเลยเลย <laughs> แบตพี่เบิดไวแท้พี่น้องนี่โอ้ยตายแล้วสะอาดเลย สิฮอดบ่สิบนาทีบัดนี้วะ บ่สิอัดคลิปให้มันฮอดสิบนาทีแบตรุดลงลงแบตจากเสื่อมนะกล่องกันพี่น้องโอ้ยตายแล้ว
วันนี้เป็นวันที่หนึ่งของเดือน
มาถ่ายกับคนสวย
อ่า
เดือนยัง
กันยา
เดือนยังก็
นี่ก็กันยาแล้วนะ เมื่อไหร่เธอจะก้าวเข้ามาในใจเราสักที
เห็นปะ เดือนเก้าทีเดือนเก้าที เห็นปะ ฟังใหม่ดู
หืม
ฟังใหม่ดูกินเนี่ยเดือนเก้า
นี่ก็เดือนเก้ากันยา
เออ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะเธอจะก้าวมาในใจเรา
เออเฮ้ย คำคมมันหลายพี่น้อง น้องอโพซี
วันนี้เป็นวันที่หนึ่งของเดือนกันยานะพี่น้อง ผู้ใดซื้ออัน
อ่า
หวย ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนเนาะ แบบ
ถึงเลขวะ
แม่
ให้รวยๆแล้วโอนให้น้องโพสีเด้อเด้อ เอฟ ซี เด้อ สนับสนุนน้องโพสีเนี่ยพี่น้อง
น้องโมซีก็เป็นคนโลกสองใบคือกันใด
ใบแบบใด
ใบหนึ่งลอตเตอรี่ใบหนึ่งใต้ดิน
คนก็ลายพี่น้องมาเลยนี่ กลับไปกลับมาอยู่สดลายพี่น้องมาเลยเนาะ เยอะแยะมากมายพี่พี่น้อง ว้าว วันนี้ฝนตกนะพี่น้องนะสังเกตเนี่ยสังเกตมันจะเปียกฝนตกเมื่อเช้า เบิดมือนะว่าไงสักกับบ่เช้าแล้วเบิดมือเลยฝนตก นี่นะ ใช้ลูกค้าหลายบ่ไหมสัมผัสแม่ค้าครับ
ฮะ
ลูกค้าหลายบ่ไหม
บ่ปานใดมื้อนี้
ที่สัมภาษณ์ว่ามี เอฟ ซี ฝากมาถาม
ถามว่าแนวใดเนาะ
ถามทั้งถามขาดองนะขาดองเท่าไหร่จะสมมุติหนุ่มไทยมาขอนี่
ค่าดองบ่สามหมื่นกับสองบาท
แม่น สามหมื่นกับสองบาทสามหมื่นบาทป่ะ
ลดแล้วขายบ่ออกแล้วพี่น้อง
<laughs>
ตอนนั้นพี่ว่าสิเอาอัน จักอันยังเกาะสี่หมื่นห้าบาทเนาะ
เออ
ตอนนี้ลดแล้วเนาะ
รู้แล้ว <laughs> แต่ดองรุดเดี๋ยวได้ไปน้องเอ้ยฝั่งไทยมาขอเด้อ
เอาสองหมื่นสามบาทพอ
บ่าวฝั่งไทยมาฝากมาขอได้พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ฝั่งไทยฝากไปถามมันมีคอมเมนต์มาในช่องไอ ประมาณนี้นะ แต่ประมาณบางคนคอมเมนต์เลยเพิ่นแชทไว้ถามทางไลน์เป็น เอฟ ซี ประจำ เอฟ ซี ประจำ เอฟ ซี ส่วนตัว นี่ ช่วยไปพี่น้อง นี่เซตไม้เลยติ้งมาเลยนี่แม่แล้วนี่เดเดมานี่แม่แล้วนี่พี่น้อง <laughs> เซตไลน์แม่แล้วแหละ เอฟ ซี ประจำจากฝั่งไทย เนาะ
ขาดโลด
มื่อนี้ มื่อนี้ทำไมทั้งสวยจังเลยวันนี้
สวยทุกวัน
สวยทุกวันบ่
ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเลยได้ออกมามื้อนี้
เออ
สวยปะ
<laughs> ตื่นสวย เสืออยู่เจ๊นิดหน่อยไปขายเครื่องดีป่ะผมจดยังไงเจ๊นิดหน่อย จดยังนะ วันหวยออกเลยจดไม่จดเนาะ
จดน้ำเมนูน้ำ
เออเมนูน้ำเนาะก็เรียกว่าจดเมนูอันนั้นหวยสะดอก
เพื่อความเป๊ะ
โอ
ยังบ่ผิด้พลาด
โอ้ รับรองความแซ่บบ่
<laughs> ไม่แซ่บไม่คืนเงิน
เออไม่อร่อยไม่คืนเงิน
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs> เจดินหน่อยเนาะ หมูเขาเองเนาะเจดินหน่อยก็ได้เนาะ ไปได้ ไปได้ ไปได้ช่องใหม่ไปได้ช่องใหม่เปิดช่องในเรื่องเลยบอก
เป็นอะไรก็
ฮะ
ดักสิท่อเลยสิไปรอดหรือบ่ยังบ่ฮู้
เดี๋ยว อย่าไปท้ออย่าไปท้อให้ไปเรื่อยๆอย่าไปท้อ คอยเป็นไปนะว่า นะ
กลัวจะไปไม่รอด
ฝากเธอ เอฟ ซี ฝั่งไทยเด้อสนับสนุนน้องเนี่ยเพราะฉะนั้นไปบลออะไรมันมีกำลังใจพี่น้อง เพิ่นต้องการเพิ่นเพิ่นต้องการกำลังใจเยอะๆเลยนะ
ไปบ่ฮอด จอดบ่ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ กล้วยเพิ่นก็บ่ กล้วยกับไปฆ่าได้แซ่บกว่ากัน
ต้องเราอยู่แล้วปะ
<laughs> แม่ค้าเพิ่นก็มีความมั่นใจสูงเพิ่นน่ะ
ความอร่อยไม่ต้องพูดถึงเรียกรถปอเต็กตึงมารอได้เลย
โอ้ ว้าวกล้วยเพิ่นพี่น้องเอ้ย น่าทานมากเลยนะ
ฮะ
นี่ก็หั่นเจดีหน่อยเฮาหั่นหมูเฮาพี่น้อง เมนูเยอะแยะมากมายขายดีทุกทุกเมนูพี่น้องเอ้ย ขายดีทุกเมนูเลยนะ นะพี่น้องนะ ฝุ่นรถก็มาหลายหลายวันนี้พี่น้อง ใช้ลูกค้ามาแวะบ่ เลี้ยวเลยพูดเลี้ยวเลยบ่แม่นเลยบ่แม่นเว้ย
เอาเลยค่ะ
เขาเฮือนเขา <laughs> นี่พี่น้องบรรยากาศอยู่แคมทางตอนนี้พี่น้องรถกลายเลย บ้านเฮา เซโนบ้านเฮานะนี่นะ อะไรถอดหมวกเลย ถอดกรุ๊ปเลยวะ
เจซีบ่เห็นหน้า
เออเออถ่ายแต่โดนเนี่ยซิวเพนหนา นี่มาทางนี้ปะเนี่ย ครับปิ้งน้องปิ้งปิ้งเรื่อยๆนี่ เพราะว่ามันคือเพิ่นคือ เอฟ ซี ของเฮาเออเพิ่นเพิ่นคือนางเอกของช่องเฮาพี่น้อง ต้องไปถ่ายเพิ่นดูๆได้ตรงนี้ได้ พี่น้องท่านใดอยากเข้ามาติดตามชมคลิปนี้เนาะ ถ้าว่าอยากไปสนับสนุนช่องน้องเพิ่นก็อย่าลืมเด้อพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นแน่ อ่าลูกสละนะ เปิดใหม่เห็นบ่
แม่ โดย
เปิดใหม่พี่น้อง จีกล้วยขายกล้วยทุกวัน
บ่ทุกวันดอก
บ่ทุกวันบ่
บ่
เอ่อมือวันบางวันก็ขาดมาบ่ได้มาหากล้วยบ่ได้พี่น้อง
แม่
บางวันก็หากล้วยได้ก็มาเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าความสวยนี่สวยทุกวันบ่
ยังคงกระพันเหมือนเดิม
สวยจนไม่เปลี่ยน
ความสวยคงกระพันความโสดคงกระพันยิ่งกว่า
ว่าด่าแม่นบ่
โสดให้ เอฟ ซี ดู
กูด่า
โสดให้ลูกดู ว่า
โสดให้โลกพูดไปโลดว่า
ว่าเราไม่เอาใคร
ใครจะมาเอาเรา
แม่นบ่ มีดอกนะพี่น้องฝั่งไทยเนาะหนุ่มๆฝั่งไทยคนไหนสนใจคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
ก็ให้มันชัดเจ
มีเอฟซี
นไปเลย
หลายคนถามค่ะมาว่า ขอไอ้ทางติดต่อน้องโพซีแน่ กา สิบอกไปในคลิปนี้เลยเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ของน้องโพซีอะความจำเต็ม
อ่า
พี่น้องแล้วก็มันมันบ่รองรับอ่าพวกเฟซพวกไลน์
โอ
ส่วนไลน์ก็สิเล่นแต่
้
YouTube
อย่างเดียววะ
แล้วก็ TikTok
TikTok อย่างเดียววะ
โดย
สู้ๆพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากมีโทรศัพท์ อ่า หลายหน่วยเนาะบ่ได้ใช้ปั้นน้องเพิ่นใช้แน่
<laughs> ว่าสิมาปั้นเด้
มาฟันกันใส่ในเด้อ
มาปั่นกันใช้แหน่ไม่มีไรเครื่องกับพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ จักลิ้นจักแชทไลน์ให้ เอฟ ซี ก็บ่ได้แชท
ไป
ปั้นอยู่ช่วงนี้ปั้นอยู่
กำลังปั่นกำลังดันเต็มที่พี่น้องถ่ายคลิปลงทุกวันทุกวันให้เพิ่น ให้ เอฟ ซี หลายคนได้รู้จักเพิ่น แล้วก็อย่าลืมไปหาช่องเพิ่นนำพี่น้องลูกสลา นะจ๊ะ กล้วยทั้งหมดอ่ามีสิบวีเพิ่นขายไปแล้วห้าวีพี่น้องกล้วยเพิ่นเนาะ แต่วีที่หกอยู่นี่เห็นบ่ แม่นบ่เนาะ
แม่
อ่า นี่นะสวยเหมือนเดิมจ้า สวยเหมือนเดิมจ้า
โสดเหมือนเดิมด้วยค่ะ
สวยก็สวยเหมือนเดิมบ่ <laughs>
บ่ค่อยสิโปรโมทตัวเองปานใดเลยเนาะช่วงนี้
จะประมาณนี้อะไร <laughs> จะประมาณนี้พี่น้องเขามาถ่ายคลิปน้ำมาน้องเฮาในวันนี้นะ น้องโฟสีเหมือนเดิมพี่น้อง นี่นะนางเอกซองเฮา แบตเฮากระทนอยู่พี่น้องในประมาณคลิปละแบตคลิปละแบต <laughs> คลิปละเถื่อภาษาแบตเนาะ กล้องตัวนี้เฮามันก็แบตไปจากทนแล้วแล้วมันก็ใส่โดนเลยนะพี่น้องเนาะหลายปีละ จะได้ก็อย่าลืมพี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้อ่าเฮาแน่เนาะ สายลมถิ่นเซโนชาแนลนี่จ้าทุกคนจ้า นี่
ใครให้
ฮะ
ใคร
ที่นี่ฮะ หัวหน้าหมู่ หัวหน้ากระสาง นี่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 ว้าว
จบคลิปแล้ว
ฮะ พี่จบคลิปแล้ว พี่จบคลิปแล้ว พี่เลยไม่ปิดคลิปไปเนี่ย ปิดคลิปไหมเนี่ย
สำหรับคลิปนี้พี่น้องบ่มีหยังหลายเนาะอยู่หันปิดเบอร์ของน้องโปรซีคือเก่ามื้อนี้ขอให้ เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะผู้ใดซื้อหวยซื้อเบอร์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเลยนะพี่น้องเนาะ
จ้าบ๊ายบายสบายดี